สวัสดีพ่อแม่พี่น้องของสบายสบายสไตล์แจ๋มมดนะจ๊ะ ตอนนี้สบายสบายแจ๋มมด จะเข้ามาถ่ายทำกู่เจ้าย่าสุตานะคะ ความเป็นมายังไงเดี๋ยวสบายสบายสไตล์แจ๋มมดจะ ไป กล่าวเล่าขานประวัติขององค์ท่านให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้รับทราบรับฟังรับชมกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนสายวัฒนธรรมนะคะ สบายสบายสไตล์แจ๋มมดก็จะ ขอ เกริ่นเล่าประวัติของ กู่เจ้าย่าสุตาวัดหรือวัดกากแก้วร้างนะคะ กู่เจ้า ย่าสุตาเป็นซุ้ม ประตูทางเข้าของวัดกากแก้วร้าง มีการตกแต่งด้วยลวดลายรูปปั้นรูปเทวดาที่มุมทั้งสี่ที่คาดว่าน่าจะ ได้รับอิทธิพลจากปูนปั้นรูปเทวดาประดับผนังวิหารวัดเจ็ดยอด ซึ่งสร้างช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ 20 ในปีพ.ศ. 2553 กรมศิลปากรได้ทำการขุด ค้นพ บหลักฐานวัด กากแก้วร้างนี้ก่อสร้างโดยวางผังให้ หันหน้าไปทางทิศใต้หาแม่น้ำวัง พบวิหารซึ่งมีการสร้างและบูรณะปฏิสังขรณ์อย่างน้อยสองสมัย มี ทางเดินเชื่อมมาจากซุ้มประตูโขงเข้าไป พบเจดีย์อยู่ทางทิศเหนือและอุโบสถ อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของวิหาร กำหนดอายุลวดลายปูนปั้นประดับซุ้มประตูโขงและโบราณวัตถุที่ได้จากการขุดค้น ขุดแต่งสันนิษฐานว่าวัดกากแก้วร้าง มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 21 เป็นต้นมา กู่เจ้าย่าสุตาประกาศขึ้นทะเบียน โบราณสถานในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 92 ตอนที่ 163 ลงวันที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2523 นะคะ เดี๋ยวสบายสบายสไตล์แจ๋มมดจะเข้าถ่ายทำให้ดูนะคะ ตามที่ได้เกริ่นหลักฐานประวัติ ของกู่เจ้าย่าสุตาหรือวัดกาแก้วร้างนะคะ นี่ก็จะเป็นทางที่มาทางด้านถนนสายวัฒนธรรมเส้นป่าไม้นะคะ สบายสบายใจแจ๋มมดก็จะ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้ดูได้ชมกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มทางเข้า ไปเลยนะคะ เดี๋ยวสบายสบายสไตล์แจ๋มมดจะพาพ่อแม่พี่น้องเดินลอดซุ้ม กู่เจ้าย่าสุตาตรงนี้เข้าไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือข้างใน โถงประตูทางเข้านะคะ รอบๆก็จะเป็นพวกหินศิลาแลง ที่กรมศิลป์ได้ เข้ามาปรับปรุงบูรณะ ใหม่เลยนะคะ เป็นทางเดินลงไป มีบันไดลงไป ปูด้วยหินศิลา 3-4 ขั้นบันไดนะคะ นี่ค่ะบริเวณโดยรอบ สบายสบายแต่แจ๋มมดจะถ่ายให้ดูนะคะ ตรงด้านหน้าและด้านข้างของกู่เจ้าย่าสุตานี่จะเป็น สำนักงานป่าไม้ของจังหวัดนะคะ จังหวัดลำปางค่ะ นี่ก็คือบริเวณห้องโถง ที่จะเดินขึ้นไป บนลานชั้นหินข้างหน้านี้นะคะ จะมี ต้นโพใหญ่ อยู่ตรงนี้ปกคลุมแผ่กิ่งก้านสาขาให้ ร่มรื่น แต่สถานที่บริเวณอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ นับพันพันปีมาแล้วนะคะ ของ วัดร้างกู่ย่าสุตาแห่งนี้นะคะ นี่ก็คือบริเวณฐานขึ้นไปข้างบนนี้นะคะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นี่อยู่ท่ามกลางชุมชนหมู่บ้าน เลยนะคะ มองเห็นความหลงเหลือของ ซากวัดร้าง นับตั้งแต่พันปีมาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ สบายสบายตาจะมดซูมให้ดู ที่ความเป็น โบราณสถาน ที่ให้ทุกคนได้ดูได้ชม กัน ซึ่งมี ซาก สลักหักพังที่เก่าแก่ไปตามกาลเวลา ก็ยังคงรูปความ ให้เห็นกันอยู่ ในปัจจุบันนี้ ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็คือบริเวณซุ้มโขงข้างบนเลยนะคะ นี่เป็นฐานรอบ กั้นด้วยเป็นกำแพงหินศิลานะคะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นด้านข้าง นี่แหละค่ะ สบายสบายแต่แจ๋มดก็ได้ถ่ายให้ พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้รับได้ชมดูแล้วนะคะ ว่า ศิลปะโบราณสถานอันเก่าแก่แห่งหนึ่ง ในย่านของ ตรงถนนเส้นสายวัฒนธรรมนี่นะคะ ตรงกลางระหว่างซุ้มนี้ ใช้เป็นฐานไม้คานรองรับเพื่อที่จะเอาไว้ติดไฟส่องแสงสว่าง เพื่อ จะมีงาน จัดสร้างการแสดง ประเพณีที่รำลึกนึกถึง กู่เจ้าย่าสุตา นะคะ นี่ค่ะ ดูการ ปั้นโบราณสถานในสมัยโบราณนะคะ รูปแบบ ของศิลปะ เอาละค่ะ สบายสบายสไตล์แจ๋มดก็ จะขอจบคลิป กู่เจ้าย่าสุตาหรือวัดกากแก้วร้าง โบราณสถานแห่งนี้ ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ของแจ๋มดนะคะ แจ๋มดก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ให้ความ อนุเคราะห์และสนับสนุนและเป็นกำลังใจ ให้สบายสบายสไตล์แจ๋มดได้ทำคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ